มาออโต้เลยเพียสู้โอ้โต้ไวเก่งมากอ่ะออโต้เขียนหวัดด้วยนั่นน่ะเหิงเจ๋อ เหิงเหิงก็คือซ้ายไปขวา ออโต้จะไม่มีขวาไปซ้ายนะ
โอ้ย เสร็จแล้วกะ
โต้ครับเดี๋ยวเราซื้อจะจับมือโต้เขียนครั้งหนึ่งแล้วโต้เขียนเองนะ
มั่นใจแล้วอี
อีเออซัน 1 2 3 1 2
เขียนตัวเล็กๆเลย
3 4 5 6 7อ่ะออโต้เขียนเองตรงนี้เลย
ตัว ตรงนี้ตรงนี้ ตัวเล็กๆนะเกี่ยวเขียนชื่อเลย
อ่ะโต้ครับซ้ายไปขวา บนลงล่าง อันนี้จะไม่เลยลบตรงนี้หน่อย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะไม่เลยใช่ไหมเออเห็นไหมเออ
เร็วเร็ว
โอเคไปต่อ เหิงเจอ เจอ
เออหยุดก่อนกะ
อันนี้จะไม่ลากขวาไปซ้ายจะต้องเป็นอย่างนี้เหิงแล้วก็อย่างนี้ไง สู้เจอวานโกแล้วก็เพียสู้ เก่งมากเขียนด้วยออโต้
ออโต้ ไปข้างหน้า